ลายฟากฟ้าคืออะไร เมื่อโลกได้ถือกำเนิดขึ้น ดินแดนมัชชิมานั้นได้มองท้องฟ้ายามค่ำคืน และมีข้อสงสัยเช่นเดียวกันหลังจากผ่านไปหลายปีแห่งความแตกต่าง ชีวิตบนโลกนั้นได้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น จากมังกรโบราณที่ทรงพลังสู่คนรุ่นใหม่ตัวจิ๋ว มนุษย์นั้นเริ่มเจริญรุ่งเรืองในโลก และได้เกิดการหล่อเลี้ยงโดยเตาแห่งชีวิตจนกระทั่งวันหนึ่งท้องฟ้านั้นได้แตกออก ท้องฟ้านั้นได้ถล่มลงมา โลกนั้นกำลังจะถล่มเหล่าอุกกาบาตต่างๆนั้นได้ตกลงสู่พื้นราวกับห่าฝนนำชีวิตใหม่มาเหล่าคนแปลกหน้านั้นได้มาที่นี่ พวกเขานั้นเป็นผู้มาเยือน และจะเป็นผู้ปกครองใหม่ด้วย ซึ่งในเนื้อหาใน The Chronicle of Elden Ring ฉบับที่ 2 นี้จะเป็นเรื่องราวของยุคแห่งดวงดาวและดวงจันทร์ โดยเนื้อหาในตอนที่แล้วนะครับดินแดนมัชชิมานั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของเต่าแห่งชีวิตหลายชีวิตนั้นเกิดมาจากการแบ่งแยก ไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่หรือเล็กสองสายพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดนั่นก็คือมังกรโบราณกับยักษ์โบราณ อดีตมังกรโบราณนั้นเป็นอมตะด้วยพลังมีทั้งความสง่างามและสติปัญญา มันยังกลายเป็นความเชื่อของสัตว์โบราณอีกด้วย ที่ได้ทำการบูชาเทพเจ้ามังกรนั้นราวกับเป็นสัตว์ชั้นยอด พวกเขาทั้งหมดนั้นบูชามังกรโบราณ อย่างไรเสียก็ตาม สถานการณ์นี้เปลี่ยนไปในไม่ช้า เพราะได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในอีกด้านหนึ่งของจักรวาลตามคำกล่าวของฝนดาวตกต้นกำเนิดเวทมนต์ที่ยาวนานที่สุดที่ค้นพบโดยนักดูดาวโบราณในอดีตว่ากันว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของเวทมนต์ไพล็อกซีนเป็นต้นกำเนิดของการเหลือบมองของนักดูดาวที่กลายเป็นเวทมนต์ในความจริงและนี่ก็เป็นต้นกำเนิดของที่เหล่านักดูดาวนั้นได้มองเห็นดวงดาวและอภันนั้นตกลงมายังแผ่นดินนี้เวทมนต์ต่อมาดาวตกแห่งการทำลายล้างซึ่งคนที่มีชื่อว่าลูแซตเขานั้นได้มองเห็นต้นกำเนิดของมันเห็นช่วงเวลากระจุกดาวขนาดใหญ่นั้นถูกทำลายในเวลานั้นเองทุกอย่างนั้นก็ได้พังทลายลงต่อมาของที่มีชื่อว่าดาบราชาขาวได้อธิบายว่าอุกกาบาตนั้นได้ตกลงสู่พื้นในอดีตเผ่าพันธุ์โบราณได้ถือกำเนิดขึ้นณสถานที่ฝึกสอนเวทมนต์ในปัจจุบันมีห้องเรียนชายขอบห้องหนึ่งซึ่งชื่อของโรงเรียนแห่งนี้นั้นถูกตั้งชื่อว่าโรงเรียนต้นกำเนิดได้มีผู้อาวุโส2คนทำการดูแลที่นี่คนแรกนั้นมีชื่อว่าอาซูอีกคนหนึ่งนั้นมีชื่อว่าลูแซตซึ่งทั้งสองคนนี้นั้นเราก็จะพบว่าพวกเขานั้นคือนักเวทมนุษย์หิน2คนคนหนึ่งนั้นเป็นสีเขียวอีกคนหนึ่งนั้นเป็นสีน้ำเงินพวกเขานั้นคือปรมาจารย์เวทมนต์รุ่นแรกโดยคำว่าอาซูนั้นมันเป็นชื่อมาจากดาวเทียมวิทยาศาสตร์ดวงแรกของเยอรมนีตะวันตกส่วนคำว่าลูแซตนั้นเป็นดาวเทียมประดิษฐ์ดวงแรกของอาร์เจนตินาในขณะที่เรานั้นรู้ว่าวัตถุประสงค์ของดาวเทียมนี้ก็คือการสำรวจจักรวาลทำการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวและส่งสัญญาณกลับมาสู่โลกและนี่ก็จะเป็นหัวข้อการวิจัยของปรมาจารย์ทั้งสองท่านนี้ตามที่กล่าวไปข้างต้นเวทมนต์ฝนดาวตกที่เก่าแก่ที่สุดนั้นได้มาจากการศึกษาขี้เถ้าที่ตกลงมาจากฟากฟ้าในตอนแรกนั้นโลกนี้ไม่มีเวทมนต์ไพล็อกซีนซึ่งสิ่งนี้นั้นมันมาจากอวกาศในสมัยโบราณมังกรโบราณนั้นเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในโลกใบนี้หลังจากการระเบิดครั้งใหม่อันน่าสะพรึงกลัวที่ทำให้เกิดฝนดาวตกลูแซดนักเวทจากโรงเรียนต้นกำเนิดนั้นได้ทำการสังเกตเห็นสิ่งนี้และได้รับแรงบันดาลใจจากมันในการสร้างคาถาฝนดาวตกแห่งการทำลายล้างขึ้นมานอกจากนี้มันยังเป็นเวทมนต์ไพล็อกซีนที่มีจำนวนการโจมตีสูงสุดในบรรดาคาถาประเภทอุกกาบาตอีกด้วยเนื่องจากเวทมนต์ไพล็อกซีนนี้ได้รับการพัฒนาโดยอ้างอิงกับการเคลื่อนไหวของดวงดาวเป็นไปได้ว่าจำนวนดาวตกของเวทมนต์นี้นั้นจะนับตามอุกกาบาตที่ปรมาจารย์ลูแซตเห็นในเวลานั้นที่ตกลงมาอย่างดินแดนมัชชิมาได้มีอะไรทำเกิดใหม่นับไม่ถ้วนเทพเจ้าองค์ใหม่นั้นปรากฏขึ้นทีละองค์ได้โลดแล่นอยู่ในเวทีแห่งนี้หากพูดถึงเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนใน Elden Ring แล้วก็ มันนั้นมีเยอะเอามากๆตรงข้ามกับชนพื้นเมืองในท้องถิ่นที่หายากมาก ซึ่งก่อนอื่นเลยเราน่าจะอธิบายว่ามนุษย์ที่อยู่ในดินแดนมัชชิมานั้นเมื่อเทียบกับยักษ์และมังกรโบราณนั้นไม่ได้มีสถานะสูงส่ง พวกเขามักจะถูกดูหมิ่นว่าเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดตามคำอธิบายของขี้เถ้าของทหารชั่วร้ายดังนั้นคนที่ตัวเตี้ยนั้นจะถูกเลือกปฏิบัติ แต่ว่าของชิ้นนี้นั้นยังให้ทิ้งท้ายอีกว่าความสามารถของแต่ละบุคคลนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับรูปร่างเสมอไป การกำเนิดมาเป็นคนผอมและตัวเล็กนั้นโชคชะตานั้นให้กำหนดให้เป็นเช่นนี้ จะเห็นได้ชัดว่าณดินแดนมัชชิมา ขนาดของร่างกายนั้นเป็นตัวกำหนดช่องว่างทางสถานะ การมาของพฤกษาทองในยุคหลังๆนั้นจะชดเชยความจริงที่มนุษย์นั้นถูกดูหมิ่นเพราะขนาดตัวของพวกเขาได้ ถือว่านี่เป็นหน้าเป็นตาเล็กๆสำหรับมนุษยชาติ เพราะว่าในสมัยก่อนนั้น ผู้คนนั้นมักจะอิงตามขนาดของมังกรโบราณและยักษ์โบราณ ดังนั้นเหล่าราชาที่เกิดขึ้นมาในยุคนั้นจึงมีพลังน้อยกว่าเหล่าราชาในยุคพฤกษาทองเป็นอย่างมาก หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าแห่งพายุที่ได้หายไปจากเกม ก่อนที่จะแนะนำอาณาจักรของเขาเรามาดูแผนที่กันก่อน สามารถพบได้เลยว่าในทิศตะวันตกเฉียงใต้ของแผนที่นี้ได้มีซากอาคารทุกขนาดกระจัดกระจายพวกมันได้ตกลงไปทุกที่ราวกับเทพธิดาที่โปรยดอกไม้คุณนั้นยังสามารถพบโบราณวัตถุรอบๆอาคารเหล่านี้ได้ แล้วนั้นจะรู้ผ่านเมืองลอยฟ้าในช่วงครึ่งหลัง สิ่งเหล่านี้นั้นกระจัดกระจายไปทั่วทั้งเรียเออร์เนีย ลิมเกฟ และซากอาคารต่างๆ บนคาบสมุทร ซึ่งซากเหล่านี้นั้นมาจากฟาลุมอาซูล่า ซึ่งคำว่าฟาลุมกับคำว่าอาซูล่านั้นประกอบด้วย2ส่วนที่แยกกัน ฟาลุมนั้นสามารถตีความได้ว่าสถานที่อันห่างไกล ส่วนคำว่าอาซูล่านั้นมาจาก2คำที่แตกต่างกัน อย่างแรกก็คือซูล่ากับทางอาดูลิส ซึ่งซูล่านั้นเป็นเมืองเล็กบนชายฝั่งทะเลแดง สิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของที่นี่นั้นไม่ใช่การท่องเที่ยว แต่เป็นซากปรักหักพังในท้องถิ่นที่ชื่อว่าอาดูลิส ซึ่งคำนวณตามอายุของหินออบซิเดียนแล้วสามารถย้อนไปได้ถึง 125,000 ปีก่อน ซึ่งก็อยู่ในช่วงยุคหินแรกจนกระทั่งถึงศตวรรษที่ 1 ซึ่งอาดูลิสนั้นจะได้เห็นการเจริญรุ่งเรืองและการล่มสลายของราชวงศ์อียิปต์ มันเป็นหนึ่งในโบราณวัตถุทางอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติ หากเอาคำว่าฟาลุมอาซูล่ามารวมกันแล้วก็จะแปลได้เลยว่าสถานที่อันห่างไกลที่มีโบราณวัตถุที่เก่าแก่ที่สุดของประวัติศาสตร์ ตอนนี้มันได้พังทลายลงไปแล้ว ตามคำอธิบายของดาบที่พังทลายซากปรักพังของฟาลุมอาซูล่านั้นถูกทำลายโดยอุกกาบาต อาวุธนี้นั้นจึงมีพลังแห่งการทำลายล้าง ดาบที่พังทลายนั้นมีสัญลักษณ์สีทองกับสีเทา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันนั้นมาจากฟาลุมอาซูล่าที่ถูกค้นพบโดยโจรปล้นสุสาน ซึ่งดาบเล่มนี้ยังสามารถแสดงสายฟ้าสีม่วงที่เป็นพลังงานของอุกกาบาตได้อีกด้วยดูเหมือนกับว่าเมืองลอยฟ้านี้จะถูกทำลายโดยอุกกาบาตขนาดใหญ่ ซึ่งอุกกาบาตขนาดใหญ่นี้มีขนาดใหญ่มากทำถึงขนาดทำให้แผ่นดินนั้นจมดิ่งกลายเป็นมหาสมุทรได้เลย ในการปะทะครั้งนี้ซากปรักพังของเมืองลอยฟ้านั้นถูกโยนไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จากการกระแทก พื้นที่ที่มีซากปรักพังมากที่สุดและมีความเข้มข้นมากที่สุดนั้นก็คือลิมเกฟ มันไม่ยากที่จะอนุมานได้เลยว่าก่อนที่เมืองลอยฟ้าจะถูกทำลายและค่อยกระจัดกระจายออกไปสู่ทะเลตะวันออกนั้น มันนั้นก็ควรจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ลิมเกฟนั้นอยู่ติดกับสตอมฮิลสิ่งนี้อธิบายได้เลยว่าทำไมเหล่าอัศวินไร้บ้านนั้นจึงมีความเชื่อเดียวกับฟาลุมและออคแห่งอาซูล่าพวกเขานั้นร่วมกันปกป้องเมืองลอยฟ้าด้วยกันตอนที่มันนั้นจะถูกอุกกาบาตถล่มเดิมทีแล้วพวกเขานั้นเคยเป็นเพื่อนบ้านกันมาก่อนเรียกได้เลยว่าเหตุผลเนื่องจากอุกกาบาตนั้นเป็นการทำลายศรัทธาต่อมังกรโบราณซ้ำยังทำลายภูมิประเทศดั้งเดิมของดินแดนมัชชิมาอีกด้วยและอุกกาบาตที่อันตรายนี้มาจากไหนก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับเรานั้นจะมาพูดกันว่าอาณาจักรมนุษย์โบราณนั้นเมืองหลวงของพวกเขานั้นเคยอยู่ที่เมืองลอยฟ้าชื่อสตอมเวลซึ่งสตอมเวลนั้นแปลตามตัวก็คือว่าเป็นผู้กันพายุหลังจากยุคของพฤกษาทอง ครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้นั้นเคยเป็นสถานที่ที่ซึ่งอาชญากรรมสงครามนั้นถูกเนรเทศมาก็อดดิก the Gifted ก็เป็นคนแรกที่ถูกเนรเทศมาที่นี่อย่างไรเสียก็ตามก่อนที่พลังแห่งทองคำนั้นจะรุ่งเรืองปราสาทสตอร์มเวลเคยเป็นพระราชวังของราชาแห่งพายุจนถึงทุกวันนี้เรานั้นยังคงเห็นยามอยู่ที่ทางเข้าหลักของปราสาทเหล่าอัศวินพเนจรตามคำกล่าวของพรทองคำในตอนแรกของยุคพฤกษาทองพฤกษาทองนั้นได้เป็นศัตรูกับผู้กองกำลังหลังจากที่พฤกษาทองนั้นได้รับชัยชนะในการรบมากมายในที่สุดแล้วก็ได้กลายเป็นผู้ปกครองของเอลเดนในคำกล่าวของมงกุฎกอดฟรีดกษัตริย์องค์แรกของเอลเดนนั้นในสมัยช่วงต้นของทองคำสงครามนั้นยังคงดำเนินต่อไปกอดฟรีดนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งสงครามเช่นเดียวกันเขานั้นได้เข้าร่วมสงครามครั้งยิ่งใหญ่นอกจากนี้เขานั้นยังสามารถเอาชนะสตอร์มลอร์ดได้เพียงลำพังตามตำนานเล่าว่าศัตรูที่แข็งแกร่งเหล่านี้นั้นได้หายไปดวงตาของกษัตริย์นั้นก็ได้จางลงในข้อความต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นได้มีการอธิบายว่าระหว่างยักษ์กับทางเจ้าแห่งพายุนั้นไม่ได้มีการติดต่อกันโดยตรงซึ่งในข้อความฉบับเต็มนั้นก็คือว่าหลังจากที่กอดฟรีดเข้าร่วมสงครามเขานั้นก็เข้าร่วมในสงครามยักษ์และยังเข้าร่วมในสงครามครูเสดต่อต้านเจ้าแห่งพายุอีกด้วยเขานั้นยังได้บันทึกว่าราชาแห่งสงครามอย่างกอดฟรีดนั้นได้สูญเสียพรหลังจากเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังของเขาซึ่งกระบวนการเช่นนี้เองทำให้เขานั้นได้ออกจากดินแดนมัชฌิมาในที่สุดถือว่าเป็นประวัติศาสตร์โดยย่อเกี่ยวกับราชากอดฟรีดเรื่องสงครามซึ่งในเกมเวอร์ชั่นภาษาจีนนั้นได้อธิบายเกี่ยวกับเจ้าแห่งพายุว่าเขานั้นได้เข้าร่วมสงครามยักษ์ด้วยซึ่งทำให้หลายคนนั้นคิดว่าเจ้าแห่งพายุนั้นแท้จริงแล้วเป็นยักษ์หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์เรานั้นจะได้มาทำการพิสูจน์กันณที่นี้ Stormhawk Deenh ที่เท่าที่บรรจุวิญญาณสามารถเรียกพายุและฟังความคิดได้ซึ่งย้อนกลับไปปรากฏว่ามีพายุจริงๆใน Stormveil และวิญญาณเหยี่ยวที่ดุร้ายนี้ทำการรับใช้ได้ติดตามกษัตริย์โบราณจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายของมันเสียงร้องของมันนั้นสามารถเพิ่มขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ที่อยู่ข้างเคียงมันได้และมันนั้นจะสามารถพันร่างของศัตรูเอาไว้กับสายลมและฉีกศัตรูออกจากกันในเกมนั้นเราจะได้เห็นอัศวินพเนจรทุกคนนั้นสามารถใช้พายุนี้ได้รวมถึงการโจมตีด้วยพายุและทักษะพายุอื่นๆสามารถใช้พายุนั้นเป็นกำแพงกั้นก่อนที่จะเคลื่อนที่ teleport ไปหาศัตรูอย่างดุเดือดสตอร์ฮอกดีนั้นเป็นพันธมิตรที่มาพร้อมกับสตอร์มลอร์ดในการต่อสู้นอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลของปราสาทสตอร์มเวลอีกด้วยตามคำอธิบายของ skill Storm Blade มันนี่เป็นบันทึกที่หายไปของสตอร์มเวลมันสามารถนำสายลมมาพันไว้รอบใบดาบปล่อยพายุนั้นออกไปข้างหน้าได้หากดูที่ไอคอนตอนร่าย Storm Blade แล้วเราจะพบว่ามันนั้นได้มีสัญลักษณ์ของนกอินทรีสยายปีกเช่นเดียวกับทักษะในเกมอื่นๆที่มันนั้นก็จะมีอักขระตอนที่จะร่ายโผล่ออกมาซึ่งสัญลักษณ์นี้นั้นจะปรากฏบ่อยที่สุดในบริเวณปราสาทสตอร์มเวลยังไม่ต้องสงสัยซึ่งเราก็จะเห็นภาพนกอินทรีและของอื่นๆหน้าทางเข้าหลักได้รวมไปถึงรูปปั้นนกอินทรีหน้าบัลลังก์และเรายังสังเกตเห็นภาพวาดนกอินทรีสีน้ำมันที่ประตูหลังนี่อีกด้วยนกอินทรีนั้นสามารถพบเห็นได้ทุกที่ในปราสาทแห่งนี้ตามคำกล่าวของหมวกอัศวินพเนจรหมวกนี้นั้นสวมใส่โดยเหล่าอัศวินไร้บ้านที่สูญเสียบ้านเกิดเพื่อที่จะทำการปกป้องร่างกายมันนั้นเป็นผ้าคลุมไหล่สีแดงที่สามารถบังลมได้และท้ายที่สุดแล้วลมในดินแดนมัชฌิมานั้นถือว่าเป็นลมที่หนาวจัดเอามากๆโดยที่เมืองหลวงปัจจุบันของดินแดนมัชฌิมานั้นคือเมืองเรนเดลโดยขอบเขตของอำนาจนั้นจะขึ้นอยู่กับว่าสถานที่นั้นมันอยู่ใกล้ต้นพฤกษาทองมากน้อยเพียงใดต้นพฤกษาทองนั้นได้แพร่กระจายไปทั่วสูงตั้งตระหง่านเปล่งสีทองแผ่วพราวได้ทำการโอบกอดเมืองที่ผ่านการโจมตีเรนเดลมานับครั้งไม่ถ้วนจนถึงตอนนี้แล้วชาวที่ราบสูงนั้นยังคงเชื่อว่าคนที่เกิดใต้ต้นพฤกษาทองนั้นถือว่ามีความพิเศษเป็นอย่างมากเรียกได้เลยว่าถ้าหากว่าอยู่ใกล้ต้นพฤกษาทองแล้วก็จะถือว่าเป็นเมืองหลวงส่วนดินแดนที่อยู่ห่างไกลนั้นจะเป็นดินแดนป่าเถื่อนและเรามาดูกันสิว่าเหล่าอัศวินไร้บ้านเหล่านี้นั้นเป็นใครมาจากไหนโดยในปราสาทสตอร์มเวลฝั่งตะวันออกจะมีสถานที่หนึ่งก็คือโบสถ์ชาเพลและยังมีภูเขาหิมะที่ภายในนั้นมีปราสาทโซอยู่และรวมไปถึงเมืองลอยฟ้าพื้นที่เหล่านี้นั้นล้วนห่างไกลจากเมืองหลวงเลนเดลเป็นพื้นที่ห่างไกลจากพฤกษาทองอย่างแท้จริงและเมื่อพิจารณาถึงรูปร่างหน้าตาของชุดยักษ์แล้วผู้พลีชีพบนแท่นประหารชีวิตบนทุ่งหญ้านิมกอฟนั้นจะสวมเสื้อผ้ากิวที่ hood ซึ่ง hood นี้จะบ่งบอกได้เลยว่าคนผู้นี้นั้นมีความผิดเห็นได้ชัดได้เลยว่าตั้งแต่ชัยชนะของพลังแห่งทองคำสถานที่แห่งนี้นั้นจะเป็นสถานที่ลี้ภัยและการประหารชีวิตมาเป็นเวลายาวนานอย่างไรเสียก็ตามหลังจากเสร็จศึกพฤกษาทองเหล่าอัศวินไร้บ้านนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบพวกเขานั้นได้มีโอกาสได้รับใช้เจ้านายใหม่ยกตัวอย่างเช่นทหารผ่านศึกจากโซและก็อดวินเดอะโกลเด้นความรู้สึกของเหล่าอัศวินไร้บ้านเหล่านี้ไม่ว่าพวกเขาจะถูกเนรเทศก็ตามแต่ก็ยังมีความหวังอยู่แต่ก็ได้มีอัศวินบางส่วนที่ไม่ได้ถูกอัญเชิญไปพวกเขานั้นก็ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่โบสถ์ชาเพลและก็เมืองลอยฟ้าพวกเขานั้นเป็นอดีตสหายกับสตอร์มฮอคดีนร่วมกันปกป้องมังกรโบราณและรวมไปถึงราชาของพวกเขาด้วยตามเนื้อหาที่กล่าวมาข้างต้นเรานั้นจะมาสรุปเรื่องราวของสตอร์มลอร์ดเอาไว้สั้นๆปราสาทสตอร์มเวลนั้นเดิมทีมันอยู่ในฐานะปราสาทของเจ้าแห่งพายุในอดีตเจ้าแห่งพายุนั้นเป็นราชาในหมู่มนุษย์โบราณพื้นที่ปกครองเขาอยู่ในดินแดนมัชฌิมาทางใต้และสมัยของเขานั้นอยู่ช่วงก่อนหน้ายุคพฤกษาทองเล็กน้อยเขานั้นได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับก็อดฟรีและเสียชีวิตที่นั่นและสตอร์มฮอกดีนั้นก็ได้เป็นประจักษ์พยานในช่วงเวลานี้ด้วยซึ่งก็ได้มีคำกล่าวว่าเจ้าแห่งพายุนั้นใช้พลังการต่อสู้ของสตอร์มฮอกและยังรวมไปถึงใช้สตอร์มฮอกดีนและเหล่าอัศวินไร้บ้านผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าแห่งพายุนั้นได้ถูกเนรเทศพวกเขานั้นยังคงเชื่อเรื่องมังกรโบราณและพายุโบราณในขณะที่คนอื่นนั้นได้แปรพักไปหาเจ้านายใหม่บทสรุปนี้ได้กล่าวเอาไว้ว่านี่เป็นเครื่องมือในการปูทางไปสู่การเปิดตัวของอาณาจักรมนุษย์เป็นหลักสงครามของเจ้าแห่งพายุและเหล่าอัศวินที่ถูกเนรเทศนั้นทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากยุคพฤกษาทองแต่ถือได้ว่าอาณาจักรของเจ้าแห่งพายุนั้นถือว่าเป็นอาณาจักรมนุษย์ที่ทรงพลังที่สุดในสมัยโบราณเจ้าแห่งพายุนั้นมีบทบาทสำคัญข้อความที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเราจะแนะนำอะไรทำจากต่างดาวให้พวกเรานั้นรู้ราชวงศ์ทองในปัจจุบันนั้นยังคงมีนิสัยในการชอบใช้ทาสและราชาแห่งพายุที่เก่าแก่กว่านั้นก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกันท่านั้นได้อยู่ภายใต้คำสั่งของเจ้าแห่งพายุซึ่งในของที่เรียกว่าโล่เหล็กแบบย้อนกลับนั้นเรานั้นจะได้เห็นรูปอินทรีกลับด้านซึ่งสิ่งนี้นั้นจะเป็นสัญลักษณ์แห่งกองทัพท่านที่ได้รับคำสั่งให้สอบสวนเมืองนิรันดร์ซึ่งเรานั้นจะมาดูรายละเอียดกับโล่นี้กันดีกว่าโดยโล่อินทรีกลับหัวนี้นั้นได้มีคำกล่าวเอาไว้ว่ามันนั้นเป็นเพียงกองกำลังของเจ้าแห่งพายุซึ่งก็ได้มีบทสัมภาษณ์ในข้อความภาษาอังกฤษระบุเอาไว้ว่าการออกแบบโล่เช่นนี้จะทำให้อินทรีนั้นได้เฝ้ามองท้องฟ้าอยู่เสมอและในขณะเดียวกันเงาด้านหลังของมันนั้นก็จะทำการเจาะใต้พื้นดินซึ่งทั้งตัวนกนั้นเป็นสีดำซึ่งมันนั้นเข้ากันได้ดีกับหน่วยสืบสวนที่จะทำการสืบสวนเมืองแห่งนิรันดร์นครก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงการเหยียดหยามอย่างแปลกประหลาดในดินแดนมัชฌิมาคนรูปร่างเตี้ยนั้นจะกลายเป็นทาสพวกเขานั้นมักจะทำงานที่ไม่เหมาะสมในสภาพแวดล้อมในการเลือกปฏิบัติโดยธรรมชาติแล้วคนตัวเล็กและผอมเหล่านี้นั้นจะอยู่ในประเภททาสพวกเขานั้นจะถูกส่งออกไปเพื่อทำการสอบสวนอารยธรรมต่างดาวที่ไม่รู้จักสถานที่แห่งแรกที่เหล่าทาสมาทำการสืบสวนนี่ก็คือแม่น้ำซิโอฟาโดยในแผนที่นั้นเราจะได้พบเห็นว่ามันนั้นอยู่ในพื้นที่นิมเกฟมันอยู่ในขอบเขตของการปกครองของเจ้าแห่งพายุที่สูญหายไป ในฐานะบุคคลที่มีอำนาจเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขานั้นจะเห็นอุกกาบาตนั้นเป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเขา เขานั้นจึงได้ทำการส่งหน่วยสืบสวนออกไปเพื่อทำการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวต่างดาวเหล่านี้และเนื่องจากว่ากองทัพธาตุได้มาเริ่มทำการสืบสวนที่นี่นั้น พวกเขานั้นได้ทำการสืบสวนจากแม่น้ำซิโอฟา โดยที่ส่วนแผนที่แม่น้ำซิโอฟานั้นได้กล่าวไว้ว่า สถานที่แห่งนี้นั้นได้มีแม่น้ำใหญ่สองสายได้มาประจบกัน นั่นก็คือแม่น้ำซิโอฟากับแม่น้ำแอนเซล มีอารยธรรมก่อนต้นกำเนิดยุคแห่งพฤกษาทองอยู่ทั้งสองแม่น้ำนี้ แต่ก่อนนั้นเคยมีอารยธรรมรุ่งเรือง โดยคำว่าซิโอฟานั้นมีต้นกำเนิดมาจากภาษาไอริชแปลว่าเอลนางฟ้า มันนั้นสามารถประทานภาพอันสวยงามมากมายแก่แม่น้ำสายนี้ เช่นเดียวกับทรัพยากรของแม่น้ำซิโอฟา ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำสายนี้นั้น จะเป็นที่รักในธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเช่นเดียวกับวัฒนธรรมของชาวเคล ซึ่งสิ่งที่เรียกว่าอัฐิแห่งบรรพบุรุษนั้นได้กล่าวไว้ว่าจิตวิญญาณของประเทศนี้นั้นลึกซึ้งเป็นอย่างมาก พวกเขานั้นได้ทำการละทิ้งโลหะและอารยธรรม พวกเขานั้นได้มีเขาสูง เชี่ยวชาญในด้านศิลปะทางจิตวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในหมู่พวกเขานั้นจิตวิญญาณเหล่านี้นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการโค้งคำนับ ในความทรงจำของราชาแห่งวิญญาณบรรพบุรุษ หรือที่เราเรียกกันว่า Ancestor Spirit วิญญาณบรรพบุรุษนั้นก็คือความลึกลับที่อยู่นอกพฤกษาทอง เป็นสิ่งที่เคยตายมาก่อนก่อนที่จะมีชีวิต และนี่คือธรรมชาติของมัน การดำรงอยู่ของมันนั้นมีมาก่อนยุคพฤกษาทองเป็นอย่างมากดำรงชีวิตอย่างมั่นคงโดยอาศัยน้ำและป่าไม้ นี่คือเหล่ากลุ่มคนที่รักธรรมชาติอย่างแท้จริง มันนั้นเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่อยู่ในท้องถิ่น และแน่นอนว่าแม้ว่าชนพื้นเมืองเหล่านี้นั้นจะอาศัยติดกับเมืองแห่งนิรันดร์แต่พวกเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว เหล่ากลุ่มคนมีเขาเหล่านี้ไม่เชื่อในค่ำคืนที่มืดมน มีแต่บูชาธรรมชาติ หากบังเอิญเดินผ่านต้นไม้สีทองเล็กๆในเมืองลิออนเนีย เราก็จะเห็นกลุ่มคนมีเขาเหล่านี้นั้นทำการบูชาต้นไม้สีทองอีกด้วย ในท้ายที่สุดแล้วจิตวิญญาณบรรพบุรุษนั้นไม่สนใจว่าเพื่อนบ้านของมันนั้นจะเป็นใคร หรือแม้แต่ว่าใครนั้นจะเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ตราบใดที่มันนั้นไม่ละเมิดกฎแห่งธรรมชาติก็จะได้กลายเป็นที่ยอมรับ โดยเทพเจ้าจิตวิญญาณบรรพบุรุษนี้มีต้นแบบมาจากเทพเจ้าอย่างเซอร์นุนนอสซึ่งเป็นเทพองค์สำคัญของตำนานชาวเคลโดยแปลว่าผู้ที่มีเขา โดยเทพองค์นี้นั้นมีหน้าที่ล่าสัตว์และให้ปุ๋ยแก่พืชพันธุ์ในถิ่นทุรกันดารยังคงรับผิดชอบในการเก็บเกี่ยว ความตายและการเกิดใหม่ในนิกายดรูอิดใหม่ แต่ก็ได้มีเทพองค์หนึ่งคล้ายกับจิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษในยุคแห่งวงแหวนเอลเดน โดยก่อนหน้านี้นั้นได้มีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Princess Mononoke ของฮายาโอะมิยาซากิ โดยต้นแบบนั้นมาจากเทพเจ้าอย่างเซอร์นุนนอส เป็นเทพแห่งความตายที่ทรงให้ชีวิตงอกงาม นอกจากนี้นั้นยังให้เป็นพลังแห่งการเกิดใหม่หลังจากดูดซับพลังชีวิตทำให้จิตวิญญาณนั้นกลายเป็นอมตะ และเมื่อเราทำการต่อสู้กับจิตวิญญาณบรรพบุรุษแล้ว มันนั้นสามารถเรียกวิญญาณของเหล่าสัตว์กินพืชมาเป็นท่าโจมตีทางวิญญาณทำการต่อสู้ได้ จากนั้นมันนั้นก็จะทำการรวบรวมพลังจิตชุบชีวิตสัตว์ต่างๆขึ้นมา ในช่วงเวลาแห่งการดูดซับและการฟื้นคืนชีพนี้จิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษนั้นจะได้รับพลังทางจิตวิญญาณใหม่ด้วยถ้าหากเราสังเกตตำแหน่งการเคลื่อนย้ายของจิตวิญญาณบรรพบุรุษแต่ละครั้งอย่างระมัดระวังคุณนั้นจะพบเห็นว่าจะมีสัตว์กินพืชอยู่ทุกที่ที่ปรากฏ โดยพูดง่ายก็คือว่าเหล่าสัตว์เหล่านี้นั้นได้ตายและกลายเป็นจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษนั้นก็สามารถใช้สัตว์เหล่านี้นั้นสร้างเป็นชีวิตใหม่ได้ จิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษกับสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาตินั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน มันนั้นสามารถนำสิ่งมีชีวิตอื่นมาให้ชีวิตแก่สิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งได้ และนี่ก็สอดคล้องกับตำนานเทพเจ้าแห่งชาวเคลไม่มีความขัดแย้งระหว่างวิญญาณกับโลก ข้อตกลงกันกับชาติบันเกิดของวิญญาณนั้น จิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษนั้นเป็นเทพผู้ปรารถนาความสงบสุขและธรรมชาติอย่างแท้จริง และเพราะสิ่งนี้เอง มันนั้นจึงสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขกับต้นไม้สีทอง เเหนือผู้คนยามค่ำคืน และรักษาลัทธิแห่งความตายอันเป็นเอกลักษณ์ก่อนที่จะไปต่อเราได้มาแนะนำประเด็นสำคัญกันสักครู่หนึ่งนั่นก็คือแนวคิดเรื่องความตายสามประการ โดยคนที่จะพูดต่อไปนี้นั้นมีชื่อว่าพาราเซลซัสโดยเขานั้นเป็นแพทย์ในยุคสมัยเรเนซองส์ของเยอรมันในยุคกลางโดยคนคนนี้นั้นเป็นทั้งนักเล่แร่แปรธาตุและนักโหราศาสตร์ซึ่งทุกคนนั้นน่าจะรู้จักนามสกุลของเขาเป็นอย่างดี ซึ่งนามสกุลของเขานั้นก็คือวอนโอเอนไฮใช่ครับซึ่งชื่อโอเอนไฮนี้ก็จะปรากฏอยู่บ่อยๆในโลกของการ์ตูน อย่างที่เราทราบกันว่าปรัชญาและการเล่นแร่แปรธาตุนั้นเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ขนาดนิวตันนั้นยังเคยหมกมุ่นอยู่กับการเล่นแร่แปรธาตุในช่วงปีแรกๆของเขา แต่สิ่งที่โอเอนไฮคิดนั้นก็คือว่ามนุษย์นั้นสร้างมาจากจิตวิญญาณและร่างกาย องค์ประกอบสามประการนี้ประกอบกันเป็นเซฟิรอสความตายนั้นไม่ใช่หมายถึงความตายทั้งหมด พลังทั้งสามอย่างนั้นเชื่อมโยงกัน และนั่นคือทั้งหมดการกำจัดทั้งสามสิ่งนี้ถือว่าเป็นความตายอย่างแท้จริง โอเอนไฮนั้นเสนอทฤษฎีความตาย3ประการ โดยเป้าหมายที่แท้จริงของเขานั้นก็คือการหาวิธีการสร้างชีวิตใหม่ เป้าหมายสูงสุดนั้นก็คือการสร้างสัตว์สังเคราะห์ การสร้างสรรค์มนุษย์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งแนวคิดความตายสามประการนี้ก็ปรากฏขึ้นในเกมเช่นเดียวกัน ซึ่งในเกมนั้นก็ได้อธิบายความตายสามประการนี้อย่างเป็นรูปธรรมและสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้น ในสถานการณ์ที่ตัวละครจำนวนมากนั้นต้องถูกฆ่าตาย ในสิ่งของที่เรียกว่าหมวกเหล็กคู่นั้น ตัวอย่างที่ดีเยี่ยมสำหรับอธิบายความตายสามประการ ได้มีฝาแฝดอยู่สองคนที่แยกกันไม่ออก เขานั้นมีสองร่าง มีสองจิต แต่ว่ามีวิญญาณเพียงหนึ่งเดียว พวกเขานั้นไม่เคยคุยกันเลย สาระสำคัญทั้งสามประการข้างต้นที่ได้กล่าวมานั้น ประกอบกันเป็นชีวิตของแต่ละบุคคลอย่างชัดเจน อธิบายโลกทัศน์ของ Elden Ring ว่าความตายสามประการนั้นไม่ซ้ำกัน สามารถแยกออกจากกันได้ เพื่อเป็นการอธิบายความตายสามประการ ขอยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือเทพเจ้าของเหล่าคนมีเขา ร่างของจิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษนั้นได้ตายไปนานแล้ว ไม่ว่าเราจะโจมตีร่างกายมันเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ มีเพียงเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณเท่านั้น จึงสามารถฆ่าวิญญาณแห่งบรรพบุรุษได้อย่างแท้จริง ในวัฒนธรรมของชาวเคลร่างกายนั้นไม่สำคัญ วิญญาณนั้นก็คือร่างกาย ผ่านการกลับชาติมาเกิดได้ทำให้เกิดในสิ่งมีชีวิตใหม่ที่มีความทรงจำเกี่ยวกับชาติที่แล้ว และนี่คือมุมมองความตายของจิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษ กระบวนการฆ่ามันนั้นก็คือการสร้างความตายให้แก่วิญญาณ และความฝันนั้นก็เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณ และความตั้งใจ สิ่งที่สะท้อนให้เห็นแล้วในบัตรบรอนในสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำของมังกรที่ตายแล้ว ได้กล่าวถึงหลังจากที่ก็อดวินเดอะโกลเด้นได้กลายเป็นเจ้าชายความตาย มังกรโบราณนั้นยังคงอยู่ในร่างของเพื่อนของเขาทำการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นสงครามที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ผลของมันก็คือได้แต่กัดกร่อนไปเท่านั้น หลังจากค่ำคืนแห่งมีดดำวิญญาณของก็อดวินนั้นได้ถูกฆ่าตาย ร่างกายของเขานั้นถูกแปรเปลี่ยน วิธีเดียวที่เราจะสามารถเข้าสู่โลกแห่งความตายได้ก็คือผ่านความฝันของเฟียโลกแห่งความฝันนั้นคือความตายของโลกวิญญาณ พื้นที่ของการล่มสลายที่น่าสะพรึงกลัวคือจิตวิญญาณแห่งการต่อต้านความตาย มันเป็นเจตนำแห่งการต่อสู้กับพลังที่อยู่โคยงคงกระพัน กระบวนการฆ่าความตายนั้นจะเป็นที่ต้องทำการฆ่าฝ่ายวิญญาณเสียก่อน หลังจากการต่อสู้ผู้ค้ำจุนความฝันก็ได้ตายลง เฟอานั้นได้ตายไปพร้อมกับโลกแห่งจิตวิญญาณด้วย ซึ่งความตายทางร่างกายนั้นง่ายต่อการเข้าใจ ลานี่ได้เคยกล่าวเอาไว้ นี่คือความตายทางโชคชะตา การฆ่าร่างกายนั้นเป็นกระบวนการการฆ่าทางร่างกายเพียงอย่างเดียว วิธีการที่แม่นยำที่สุดในการสังหารนั้นก็คือการใช้แนวคิดความตายสามประการ ซึ่งสิ่งนี้เองก็จะทำให้กระบวนการการสังหารแต่ละคนนั้นเป็นเรื่องยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อย่างไรเสียก็ตาม ทฤษฎีความตายสามประการนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายชีวิต และนอกจากนี้ยังเป็นการบอกเราเกี่ยวกับโลกทัศน์ของเกมนี้อีกด้วย แต่สิ่งนี้เราน่าจะอธิบายในภายหลัง ต่อมาเรามาพูดถึงเผ่าพันธุ์ใหม่ที่ต้องตายเพราะอุกกาบาตกันดีกว่า แม่น้ำอีกสายหนึ่งแห่งเมืองแห่งนิรันดร์นั่นก็คือแม่น้ำแอนเซล ซึ่งคำว่าแอนเซลนี้เป็นภาษาในท้องถิ่นของอังกฤษเหนือ ที่แปลว่าตัวฉันเอง my own self ก็ได้มีนิทานเกี่ยวกับด้วยเช่นเดียวกัน ค่ำคืนหนึ่งได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งนั้นกำลังนั่งเล่นอยู่ข้างเตาทันใดนั้นเองก็ได้มีนางฟ้าตัวน้อยปรากฏตัวขึ้นข้างๆเด็กน้อยอย่างเงียบๆมันนั้นทำการกลายร่างเป็นเด็กสาว เด็กสาวนั้นอ้างว่าอยากเป็นเพื่อนกับเด็กน้อย เด็กน้อยนั้นไม่ได้มีความสงสัยในตัวเธอเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองคนนั้นก็ได้เล่นสนุกกันจนกระทั่งเด็กสาวนะครับได้ปล่อยมุกตลกของเธอออกมา โดยการนำไฟนะครับไปลวกที่มือของเด็กน้อย เด็กน้อยที่ถูกไฟลวกนะครับจึงได้ร้องไห้ออกมาและวิ่งออกไปหาแม่ในห้องนอน แม่ได้ถามกับลูกชายว่าใครได้เป็นคนเผามือเธอ ลูกชายนั้นตอบไปอย่างมั่นใจว่าตัวฉันเองทำให้ผู้เป็นแม่ครับยิ้มออกมาอย่างขมขื่นและมองดูลูกชายที่โง่เขลาของเธอ ซึ่งเธอนั้นไม่รู้เลยว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งของนางฟ้า ซึ่งเนื้อเรื่องนี้นะครับมันนั้นจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ Elden Ring ทั้งสิ้นนะ ผมแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ซึ่งตามชื่อของแม่น้ำทั้งสองสายนี้แม่น้ำซิโอฟาเป็นตัวแทนของนางฟ้าที่สวยงาม ส่วนแม่น้ำแอนเซลนั้นเป็นตัวแทนของนางฟ้าตัวน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนมาจากนิทานพื้นบ้านของอังกฤษทั้งสิ้น ในอดีตที่ผ่านมานั้นแม่น้ำแห่งจิตวิญญาณทั้งสองนี้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์ต่างดาวต่างๆ ได้แก่ไนท์ฟอกและน็อกซ์รวมไปถึงตุ๊กตาดินเผาจากราชวงศ์เก่าและอื่นๆ เริ่มจากไนท์ฟอกกันก่อน แล้วนั้นจะได้ค้นพบว่ารูปร่างของไนท์ฟอกนั้น ต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นนั้นบรรยายว่าโชกุนนี้นั่นคือบุคคลกลางคืน ว่ากันว่าเลือดของพวกเขานั้นเป็นสีเงิน เรามาดูกันที่รูปร่างของคนกลางคืนอย่างใกล้ชิด พวกเขานั้นมีผิวสีเงินอมเทา ดวงตาสีฟ้าเลือดชนิดนั้นไม่เคยปรากฏขึ้นในเกมมาก่อน จริงๆแล้วในนอคคอนเมืองแห่งนิรันดร์นั้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของหยดน้ำตาสีน้ำเงินแต่ว่าเหล่าคนกลางคืนเหล่านี้นั้นมีลักษณะทางกายภาพเหมือนกันทุกประการ ผิวและผมสีเงิน ดวงตาสี ในเวลาเดียวกันเลือดของพวกเขานั้นก็ยังเป็นสีเงินเช่นเดียวกัน กล่าวเลยว่าพวกเขานั้นไม่ใช่มนุษย์แล้ว สอดคล้องกับคำอธิบายในส่วนคนกลางคืน ในหน้าเลือกตัวละครทุกประการ ในขี้เถ้าหยดน้ำตาสีเงินนั้น ได้กล่าวเอาไว้ว่า สามารถอัญเชิญวิญญาณเลียนแบบมาทำการต่อสู้ได้ อย่างไรเสียก็ตาม มันก็ไม่สามารถเลียนแบบจิตใจของผู้อัญเชิญได้ หยดน้ำตาสีเงินนี้ทำการเลียนแบบรูปลักษณ์ของผู้อัญเชิญ ซึ่งหยดน้ำตาสีเงินที่เราพบเห็นได้ในน็อกคอนเมืองแห่งนิรันดร์นั้นอยู่ในธรรมชาติ มันนั้นไม่สามารถเลียนแบบผู้เล่นได้ มันจะต้องทำการเลียนแบบการเปลี่ยนแปลงเจ้าของเดิมของมัน หรือรูปลักษณ์ที่มันนั้นคุ้นเคยมากที่สุด ได้มีการคาดการณ์กันว่า ในอดีตแล้วเหล่าคนกลางคืนเหล่านี้ในน็อกคอนเมืองแห่งนิรันดร์นั้น แม้ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่สำคัญก็ตาม แต่ก็มีข้อมูลกับพวกเขานั้นน้อยมากคำอธิบายเดียวในเกมนั้นมาจากไอเทมที่มีชื่อว่าอูรุมิ ซึ่งอูรุมินั้นเป็นดาบที่บางและเพียวมากนะมันนั้นถูกหลอมขึ้นมาด้วยเหล่านักรบกลางคืนเหล่านี้ มันนั้นถือว่าเป็นอาวุธที่นุ่มนวล เป็นอาวุธที่ทนทาน และยังสามารถเป็นแส้ได้อีกด้วย หากจำแนกว่ามันนั้นเป็นแส้มันนั้นก็มีอำนาจในการตัดผ่าสิ่งต่างๆ ได้ และในขณะที่มันนั้นจะทำการโจมตี มันก็สามารถแทงไปข้างหน้าได้เช่นเดียวกัน และในเวลาเดียวกันก็ได้มีอาวุธคล้ายๆกันในเกมนั่นคือ Noct Falling Sword แม้ว่ามันนั้นจะจัดอยู่ในอาวุธประเภทดาบ แต่มันนั้นก็สามารถเป็นแส้ที่สามารถเหวี่ยงได้ เมื่อดาบนี้อยู่ในมือของนักดาบชาวน็อกซ์แล้ว มันน่าจะสามารถกลายเป็นแส้สายฟ้าได้ทำการโจมตีไปข้างหน้า และจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันกลายเป็นแส้ที่นุ่มนวลตามอธิบายของ Noct Falling Sword นั้น ดาบนี้นั้นใช้โดยนักดาบแห่งเมืองแห่งนิรันดร์ ดาบของมันนั้นบางราวกับเข็ม มันนั้นได้ทำการเลียนแบบอาวุธหนักจากโลหะเหลวที่ได้จากน้ำตาสีเงิน ตามอธิบายของแม่มดกลางคืนและหุ่นเชิดนักดาบนั้นได้กล่าวไว้ว่า สิ่งนี้นั้นสร้างขึ้นในเมืองแห่งนิรันดร์สามารถเรียกวิญญาณของแม่มดกลางคืนและนักดาบออกมาได้ ซึ่งก็ได้มีนักดาบสาวสองคนครับอาสาเป็นหุ่นเชิด พวกเขานั้นจัดว่าเป็นคนที่มาจากภายนอกที่มีเลือดเย็น สามารถใช้อาวุธที่ไหลราวกับสายน้ำได้ ซึ่งเรานั้นก็จะพบได้เลยว่าเหล่าคนกลางคืนหรือ Night Folk นั้นเคยอาศัยอยู่ที่เมืองแห่งนิรันดร์มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับน้ำตาสีเงิน พวกเขานั้นยังมีเลือดสีเงิน อาวุธที่พวกเขาใช้นั้นต้องอาศัยความชำนาญและความเก่งกาจมีลักษณะเหมือนเป็นทั้งดาบและแส้โดยชาวน็อกซ์นั้นก็อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนิรันดร์ด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขานั้นได้ใช้อาวุธน้ำตาสีเงินทำการเก็บเลือดเย็นเอาไว้เป็นอาวุธที่อาศัยความชำนาญและความเก่งกาจเช่นเดียวกัน เป็นได้ทั้งดาบและแส้ด้วย และเนื่องจากตอนนี้นั้นมีเพียงแต่ชาวน็อกซ์เท่านั้นในเมืองแห่งนิรันดร์นี่ก็เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างชาวน็อกกับชาว Night Folk ได้อย่างชัดเจน Night Folk นั้นเป็นพระบุรุษของชาวน็อกซ์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทำการปกครองเมืองแห่งนิรันดร์ในสมัยแรกๆแต่ก็ไม่คิดว่าทั้งสองคนนี้จะเป็นชาติเดียวกัน เนื่องจากว่า Night Folk นั้นมีผิวสีเงิน ดวงตาสีฟ้า ส่วนชาวน็อกนั้นมีผิวสีดำ แกมเหลือง เรานั้นจึงเลยคิดว่าชาวน็อกซ์นั้นแท้จริงแล้วเป็นกลุ่มผู้แสวงบุญที่เชื่อในเทพเจ้าแห่งราตรี พวกเขานั้นเป็นคนมาจากนอกทวีปนี้ และมีความเชื่อเช่นเดียวกับ Night Folk ซ้ำยังทำอาวุธเลียนแบบชาว Night Folk อีกด้วย โดยชื่อภาษาอังกฤษของเหล่าคนราตรีเหล่านี้นั้นก็คือ Night Folk ซึ่งก็แปลตามตัวว่ากลางคืน หรือผู้ที่ผูกพันกับกลางคืน ไม่มีความหมายใดๆแฝง แต่ชื่อของชาวน็อกซ์นั้นได้อิงมาจากเทพแห่งราตรีของตำนานเทพเจ้ากรีกอย่างน็อกซ์ซึ่งก็สามารถแปลว่ากลางคืนได้อีกด้วย โดยรวมแล้วชื่อของทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้ก็แปลว่ากลางคืนเช่นเดียวกัน แต่ว่าน็อกซ์นั้นจะเป็นกลางคืนที่มืดกว่า ในพื้นที่หลักของทางน็อกคอนเมืองแห่งนิรันดร์นั้นได้มีสถานที่หนึ่งที่เรียกว่า Night Square Ground ที่นี่นั้นมีประดิษฐานโครงกระดูกมนุษย์ขนาดใหญ่ ซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าแท้จริงแล้วโครงกระดูกมนุษย์นี้นั้นเป็นร่างที่มีชีวิตหรือเป็นประติมากรรม แต่เนื่องจากว่าทันทีที่เรานั้นได้ทำการโจมตีใส่มันแล้วก็เราจะได้เห็นเอฟเฟกต์เหมือนกับการตัดก้อนหินบวกเข้ากับอาคารของเมืองแห่งนิรันดร์นั้นไม่มีทางที่จะรองรับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ ดูเหมือนกับว่ายักษ์ตัวนี้นั้นจะเป็นประติมากรรมมากกว่า ชุดเกราะแม่มดกลางคืนโดยชุดเกราะนี้ได้สวมใส่โดยแม่มดกลางคืนแห่งเมืองแห่งนิรันดร์นี่เป็นข้อพิสูจน์ของนักบวชขั้นสูงสุด เสื้อคลุมใหม่นี้ เนื่องจากว่าแม่มดกลางคืนนั้นเป็นนักบวชที่มีตำแหน่งสูงสุดในเมืองแห่งนิรันดร์เสื้อผ้าของพวกเขานั้นจึงต้องสวมชุดคลุมเป็นเสื้อผ้าเป็นพิเศษที่สื่อความหมายทางศาสนา เช่นเดียวกับเสื้อผ้าของนักบวชทางตะวันตกระดับสูงบนเสื้อคลุมส่วนตัวของแม่มดกลางคืนนั้นประดับด้วยลวดลายพิเศษของนิกายของตนเป็นรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแม่มดยามค่ำคืน ซึ่งตัวละครอื่นนั้นไม่แต่งกายเช่นนี้อย่างไรเสียก็ตาม ชุดของแม่มดยามค่ำคืนนั้นก็มีความคล้ายคลึงกับชุดคลุมของโครงกระดูกยักษ์แม่มดยามค่ำคืนนี้คือการสังเวยเทพเจ้าแห่งราตรีเสื้อเกราะบนร่างกายและสะท้อนถึงลักษณะของนักบุญ ซึ่งก็เป็นคำถามว่าและทำไมโครงกระดูกใหญ่นั้นจึงมีลวดลายแบบเดียวกันเหตุผลก็คือว่าโครงกระดูกยักษ์นั้นมีหน้าที่เหมือนกับแม่มดยามค่ำคืน ซึ่งผู้เล่น Dark Souls นั้นจะคุ้นเคยกับชุดนี้เป็นอย่างดี มันคือชุดเกราะของนักบุญอีลีนาอ้างอิงจากชุดเดินทางของสตรีคริสเตียน โดยพื้นฐานแล้วชุดนี้นั้นจะเหมือนกับโครงกระดูกยักษ์เป็นอย่างมาก ถ้าไม่นับเสื้อที่ขาดลุ่ยและเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา มันนั่นแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆกล่าวก็คือว่าสิ่งที่โครงกระดูกยักษ์สวมอยู่นั้นก็คือเสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าเครื่องแต่งกายที่เหลืออยู่ของโครงกระดูกยักษ์นั้นจะมีความแตกต่างกับแม่มดยามค่ำคืนในที่สวมใส่อยู่ในปัจจุบันอย่างไรเสียก็ตาม รูปแบบนั้นก็ยังคงเหมือนกัน สิ่งที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้นจึงได้สรุปได้เลยว่าแม่มดยามค่ำคืนแห่งน็อกซ์นั้นเป็นนักบวชระดับสูงสุด และก็เป็นไปได้ว่าจะไม่มีตำแหน่งนักบวชที่ตำแหน่งสูงกว่าแม่มดยามค่ำคืนอีกแล้ว และในเวลานี้รูปปั้นจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งเป็นโครงกระดูกของนักบุญส่วนใหญ่นั้น ได้รับการปกป้องด้วยการเลียนแบบหยดน้ำตาสีเงิน ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นผลผลิตของยุคก่อนนั่นก็คือเทพของชาว Night Folk เทพแห่งรัตติกาลและเกิดอะไรขึ้นทำไมชาว Night Folk นั้นจะได้หายไปอย่างกระทันหันหรือว่าแต่เพียงบุโรหิตของชาวน็อกและเทพเจ้าแห่งรัตติกาลนั้นคืออะไร ตามคำกล่าวของ Moon of Nokstella ซึ่ง Nokstella นั้นอยู่ที่เมืองแห่งนิรันดร์อยู่ในสมบัติลับ มันนั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยอิงจากพระจันทร์สีดำที่พวกเขานั้นสูญเสียไป มันได้กล่าวว่าดวงดาวนับไม่ถ้วนนั้นติดตาม Nokstella ต่อมาสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาแห่งดวงดาวเนินที่น้ำตาแห่งดวงดาวนี้จะถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำหยดน้ำแห่งราตรีซึ่งนอสเตลล่านั้นเป็นพระจันทร์เต็มดวงสีดำเป็นศูนย์กลางของพื้นผิวที่ดูแลอยู่เบื้องล่างในปัจจุบันแม่มดยามค่ำคืนนั้นสามารถเอาชนะลูกบอลสีดำขนาดใหญ่ซึ่งลูกบอลสีดำนี้มันนั้นมีชีวิตสามารถโจมตีผู้เล่นได้อย่างแข็งขันซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบรูปร่างทรงกลมของมันนั้นมันนั้นเหมือนกับพระจันทร์สีดำในอดีตทุกประการซึ่งหลังจากที่เรานั้นได้ทำการสังหารลูกบอลสีดำลงไปแล้วมันนั้นก็จะให้กำเนิดตัวอ่อนซึ่งตัวอ่อนนี้เรียกว่าตัวอ่อนหยดน้ำตาสีเงินกล่าวได้อย่างหนึ่งว่าแม่มดยามค่ำคืนนั้นเป็นนักบวชดังนั้นวัตถุสีดำนี้จึงได้กลายเป็นพระเจ้าของเธอโดยธรรมชาติกล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่าพระจันทร์สีดำนั้นก็คือเทพแห่งราตรีนั่นเองตามคำกล่าวข้างต้นนั้นได้อธิบายว่าดวงดาวนับไม่ถ้วนนั้นได้ติดตามดวงจันทร์ Moon of Nokstella และหยดน้ำตาแห่งดวงดาวนั้นจะเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อก็คือหยดน้ำแห่งรัตติกาลแสดงเห็นว่ากลางคืนและดวงดาวนั้นโดยพื้นฐานแล้วอยู่ในเมืองแห่งนิรันดร์เหมือนกันซึ่งการโดยสรุปก็คือว่าพระจันทร์น็อกสเตลล่านั้นแท้จริงแล้วก็คือพระจันทร์สีดำโดยคำว่าน็อกนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าแปลว่าดำส่วนคำว่าสเตลล่านั้นมาจากภาษากรีกโบราณที่แปลว่าพระจันทร์ซึ่งก็หมายถึงพระจันทร์สีดำนั่นเองและพระจันทร์สีดำนั่นก็คือเทพเจ้าที่ชาวไนท์ฟอกนั้นทำการบูชาเทพแห่งรัตติกาลซึ่งในข้อความข้างต้นได้กล่าวว่าดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนได้ติดตามพระจันทร์สีดำซึ่งความหมายของคำว่า Night Folk ก่อนหน้านี้ก็คือคนกลางคืนหรือเท่ากับดวงดาวพูดง่ายก็คือว่าชาว Night Folk นั้นได้ออกจากเมืองแห่งนิรันดร์พร้อมกับดวงจันทร์สีดำเนื่องจากการจากไปของพระจันทร์สีดำนี่เองทำให้ชาว Night Folk นั้นไม่ปรากฏอยู่ที่นี่อีกต่อไปและในขณะเดียวกันชาวน็อกซ์เองนั้นก็ยังเชื่อเรื่องพระจันทร์สีดำด้วยเช่นเดียวกันและเหตุใดชาวน็อกนั้นจึงไม่เหลืออยู่ที่นี่เหตุใดพวกเขานั้นจึงได้อยู่ในเมืองแห่งนิรันดร์ซึ่งแต่เดิมนั้นเคยเป็นของ Night Folk แล้วก็พระจันทร์สีดำและเหตุใดจึงได้มีแม่มดยามค่ำคืนในอดีตอันไกลโพ้นนั้นชื่อของชาวน็อกนั้นได้สัมผัสกับเจตจำนงสูงสุดหรือพระมหาประสงค์จึงได้ถูกทำลายลึกลงไปยังใต้ดินท้องฟ้ายามค่ำคืนจอมปลอมที่อยู่เบื้องบนนั้นได้รอการมาถึงของราชาแห่งรัตติกาลยุคต่อไปบัดนี้เรานั้นยืนอยู่ในเมืองแห่งนิรันดร์มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและนั้นจะได้มองเห็นเพียงฝุ่นดวงดาวที่ส่องแสงไปทั่วฟ้าโลกเป็นเหมือนกับฝาพับที่ปกคลุมท้องฟ้าและเต็มไปด้วยดวงดาวของอารยธรรมใต้ดินจากที่กล่าวมาข้างต้นนั้นชาวนอกนั้นเป็นผู้ที่รุกรานพระมหาประสงค์นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเขานั้นจึงถูกฝังลึกลงไปยังใต้ดินไม่ใช่ว่าชาวนอกนั้นไม่อยากจากไปจากที่นี่แต่พวกเขานั้นไม่สามารถละทิ้งเมืองแห่งนิรันดร์ไปได้พวกเขานั้นได้แต่ไล่ตามค่ำคืนอันมืดมนด้วยความเชื่อของพวกเขาเองนี่ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมอย่างแท้จริง เนื่องจากว่ามันนั้นเป็นการตกจากดวงดาวลงสู่พื้นดิน และในขณะเดียวกันอารยธรรมในดินแดนมัชฌิมายุคดึกดำบรรพ์นั้นเริ่มจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งทางเชื้อชาติด้วย เกิดการต่อสู้แห่งศรัทธา ในไม่ช้าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวทุกตัวนั้นจะสามารถอยู่รวมกันอย่างสันติพร้อมกับชนชาติอื่นได้ ผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นนั้น ผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นบางรายนั้นจะไม่สามารถยอมรับผู้มาเยือนจากภายนอกได้ และเมื่อชาวต่างดาวนั้นควบคุมชะตากรรมของตัวเอง มันนั้นจะนำไปสู่บทต่อไปนั่นก็คือ สงครามแห่งยุคแห่งดวงดาวและดวงจันทร์กำลังจะเริ่มอุบัติขึ้นสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ